สวัสดีค่ะพบกับเจนนะคะกับเพจที่ดินหลุดจำนองขายฝากคัดคุณภาพจังหวัดปราจีนบุรีและทั่วประเทศค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลนาแขมอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะมาเสนอขายที่ดินแปลงนี้นะคะจำนวนสองไร่หนึ่งงานเจ็ดสิบแปดตารางวานะคะด้านในค่ะมีต้นไม้ใหญ่เยอะแยะเลยนะคะอย่างเช่นต้นยางนานะคะด้านหน้าค่ะติดถนน ลูกรังนะคะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเมตรนะคะ พื้นที่ค่ะเป็นที่เนินค่ะด้านหลังเห็นวิวเขานะคะแล้วก็มีคลองน้ำบริเวณด้านหลังด้วยค่ะอยู่ห่างจากถนนคอนกรีตเนี่ยประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะแล้วก็ถนนเส้นหลักเส้นสามสามสุวรรณศรนะคะประมาณสักสี่กิโลเมตรค่ะแล้วก็อยู่ใกล้ชุมชนนะคะมีไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมเข้าอยู่ค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมพื้นที่ด้านในกันนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พบกับผมเบียร์นะครับก็มานำเสนอที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับแปลงนี้นะครับจำนวนสองไร่นะครับแล้วก็มีเศษตารางวานะครับ ด้านหลังนะครับจะติดคลองนะครับฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยติดถนนสาธารณะนะครับเป็นถนนลูกรังนะครับ จุดเด่นของแปลงนี้นะครับในที่ดินนะครับจะมีต้นยางนานะครับต้นใหญ่ก็หลายต้นนะครับแล้วก็ มีต้นประมาณสูงประมาณสักหกเจ็ดเมตรก็เพียบเลยทีเดียวนะครับประมาณยี่สิบต้นได้นะครับแล้วก็ จะเป็นที่เนินนะครับที่เนินนี่ครับ ที่จะเป็นลักษณะที่เนินมีไฟฟ้าน้ำประปานะครับ แล้วก็ข้างเคียงเนี่ยรอบๆจะเป็นสวนหมดเลยนะครับสวนมะม่วงสวนขนุน สวนทุเรียนนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นข้างเคียงนะครับ มีเพื่อนบ้านใกล้ๆที่นะครับแล้วก็ข้างที่ดินเนี่ยเขาก็กำลังพัฒนาเป็น ที่สวนนะครับที่สวนปลูกผลไม้ปลูกผัก ขุดบ่อ เอาไว้ใช้น้ำอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่ดินที่ผมนำเสนอเนี่ยก็จะเป็นแปลงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูขอบเขตกันก่อน นี่ครับขอบเขตของที่ดินนะครับ ก็จะเริ่มจากเสาหัวแดงตรงนี้นะครับ ไปสุดเสาตรงนู้นเลยครับคุณผู้ชมนะต้นไม้ตรงนู้นจะมีเสานะครับ ก็คือตัดตรงไปเลยฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังจะพอมองเห็นวิวเขาอยู่นะครับ นี่ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับอ่า จะเป็นห้าเหลี่ยมครับ คือตรงไปแล้วก็ เว้าเข้าแล้วก็เว้าออกไปอีกหน่อยหนึ่งคล้ายๆ อ่ายังไงดีด้ามขวานแล้วกันครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่ดินก็จะสูงกว่า ของเพื่อนบ้านเขานะครับ นี่ครับด้านข้างๆที่เนี่ย ที่ของเราจะสูงกว่านะครับ แล้วก็ถนนเส้นเนี่ยถ้าขับตรงไปเนี่ยก็จะไปออกถนนคอนกรีตประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าออกทางนี้ก็ไม่ตันนะฮะ ออกทางนี้ก็จะอ้อมวนออกไปถนนคอนกรีตเช่นกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูพื้นที่กัน นี่ครับ คุณผู้ชมจะเห็นต้นไม้ ยางนานะครับ สองสามต้นอยู่ข้างหน้าของเรานะครับ แล้วก็ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นหูกวางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ขอบเขตก็ จะมีชัดเจนนะครับ ปักเสาหมุดเอาไว้พร้อมกับเสาหัวแดงเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าที่เนี่ยจะติดถนนกว้างเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตรได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นยางนาต้นใหญ่ยืนตะหง่าอยู่กลางที่เลยนะครับ สวยเลยทีเดียว แล้วก็ด้านในเนี่ยจะมีพวกต้นไม้อีกเพียบเลยเนี่ย ต้นใหญ่แล้วเหมือนกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรนะครับ นี่ครับ สภาพที่ดินนะครับก็ จะเหมาะทำบ้านสวนนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมจะเห็นเป็นเสาเขตนะฮะ ก็ มี ปักทุกหมุดนะครับ นี่ครับในที่ดินนะครับ ก็จะมีต้นยางนาต้นใหญ่อีก เนี่ยหลายต้นเลยนะหลายต้นเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวผมนับคร่าวๆเอาเฉพาะ ยางนาใหญ่ก่อนนะครับ หนึ่ง นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก หก เฉพาะยางนาต้นใหญ่เนี่ยใหญ่เลยนะครับ ก็หกเจ็ดต้นแล้วนะครับ แล้วก็ จะเป็นยางนาไซส์ประมาณ อ่า ประมาณหกนิ้วครับ เนี่ยประมาณสี่ถึงหกนิ้วเนี่ย อย่างเงี้ยครับ ต้น ต้นเท่าขาผมเนี่ยฮะ สี่ถึงหกนิ้วอีก อีกประมาณ โอ้ ยี่สิบกว่าต้นได้นะครับ นี่ครับ คือขอบเขตเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่ผมเดินให้ดูฮะ ต้นไม้เยอะๆเนี่ยคือใช่หมดเลยนะครับ เนี่ยครับก็จะมีปักเป็นเสาหัวแดงไว้ จนไปออกถนนตรงนู้นเลย นะครับตรงนี้ก็ต้นยางนานะครับต้นใหญ่แต่ก็ ไม่ได้อยู่ในที่นะครับ นี่ครับก็จะมีเป็นเสาหัวแดงปักไว้ทุกจุด เนี่ยอันนี้ที่ผมบอกว่าต้นประมาณหกนิ้วครับเนี่ย ดูมือผม ใหญ่กว่ามือผมอีก ก็ถ้าออกมาเส้นนี้ ก็จะเป็นสวนขนุน นะครับเนี่ยสวนขนุน แล้วก็ทางเข้าไปยังชุมชนด้านในนะฮะมีชุมชนด้านในอีกนี่ครับ เนี่ยมีบ้าน มีบ้านอีกหลายหลังครับข้างในเนี่ยคือเขาจะต้องขับผ่านที่ของเรานะครับ นี่ครับคุณผู้ชม พื้นที่จำนวนสองไร่กว่าๆนะครับแล้วก็มีต้นไม้ยางนาเพียบเลยนะครับก็ อายุผมก็คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับต้นยางนาเนี่ย ต้นใหญ่แล้วนะครับ ก็เหมาะกับ ลูกค้าที่ชอบสวนป่านะครับเหมาะเลยไม่ต้องมาพัฒนาปลูกใหม่ นะครับ เฉพาะมูลค่าเนี่ยผมว่าต้นหนึ่งก็หลายตังค์แล้วนะครับ ต้นใหญ่ก็ประมาณ หกเจ็ด ต้นนะครับ ใหญ่แบบประมาณหนึ่งคนโอบเลยนะครับ ด้านในอย่างนู้นนะฮะประมาณหนึ่งคนโอบเลย หลายต้นเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ไฟฟ้าน้ำประปามีแล้วนะครับอยู่ในชุมชน ห่างถนนเส้นสี่เลนนะครับอ่าเส้นสุวรรณศรหมายเลขสามสิบสามนะครับ เพียงแค่สี่กิโลนะครับ อ่า ข้ามฝั่งตรงข้ามไปจะเป็นตลาดกบินทร์บุรีแล้วนะครับตลาดเทศบาลก็เพียงแค่ห้ากิโล นะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาก็จะเป็นสวนเหมือนกันสวนไผ่ ฝั่งตรงข้ามที่นะครับ เนี่ยสวยมากครับ ด้านหลังเนี่ยคือในโฉนดเนี่ยเขาระบุว่าติดคลองนะครับแต่ว่า เดี๋ยวไปดูครับว่าแห้งหรือเปล่าคลอง นี่ครับแต่ต้นต้นนี้ก็ ประมาณคนโอบกว่านะครับต้นใหญ่นะครับ ในรูปเนี่ยมันเหมือนอาจจะดูต้นเล็กหน่อยนะครับแต่ใหญ่จริงๆหนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับต้นนี้ เนี่ยคนโอบไม่มิด ใหญ่มาก นี่ครับก็ข้างเคียงเขาก็จะขุดบ่อทำเป็นที่สวนกัน เนี่ยตรงนี้ในที่นะครับตรงนี้ที่ผมเดินอยู่อยู่ในที่นะครับ ก็ จะมีต้นไม้อีกหลายชนิดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรบ้าง นี่ครับ ถ้าสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เป็นโฉนดนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดนะครับ พร้อมโอน โอนได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ คุดแดงนะครับ คุดแดง บรรยากาศดีมากครับคุณผู้ชม เพราะว่าที่นี่ ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ แถวนี้ อากาศก็ สิบเอ็ดโมงครับ ที่ผมเดินถ่ายทำ ไม่ร้อนมาก ด้านหลังนะฮะ จะถึงแล้วครับ เนี่ยด้านหลังมันก็จะเป็นคลองแบบเนี้ยครับ เป็นคลอง เนี่ยเป็นคลองแบบเนี้ยครับคุณผู้ชม น้ำมีนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าหน้าน้ำเนี่ยน้ำตรงนี้ก็จะ มาเต็มเลยนะครับ คลองเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของ อ่าพื้นที่นะครับ เต็มโฉนดเลย นี่ครับ ก็มีต้นไม้ หลายต้นหลายชนิดนะครับ ในพื้นที่ ก็คร่าวๆเนี่ยไม่น่าต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ต้นนะครับ ครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่ดินแปลงนี้ก็พร้อมโอนเลยนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆลูกค้าท่านไหนสนใจก็ลองดูครับ เป็นที่สวน ป่านะครับ มีต้นไม้ เยอะเลยทีเดียวนะครับ เป็นต้นยางนาแล้วก็ อื่นๆด้วยนะครับ รอบๆข้างเขาก็ทำเป็นสวนขนุน สวนทุเรียน สวนมะม่วงนะครับ มีเพื่อนบ้าน ไฟฟ้าและน้ำประปา ก็ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ด้านข้างเขาก็ขุดบ่อ มีน้ำนะครับ ถ้าขุดก็เจอน้ำเลยนะครับ ด้านข้าง เดี๋ยวผมพาไปดู ดินที่นี่ก็ ดินดีมากครับ ดินร่วนนะครับ ดินร่วน ดินร่วนปนลูกรัง นี่ครับทางก็ เดินลำบากนิดนึงนะครับ นี่อันนี้ด้านข้างนะครับเขาจะขุดบ่อเอาไว้ เนี่ย ด้านข้างเขาขุดบ่อเอาไว้ประมาณสัก สองร้อยตารางวานะครับ น้ำดีมาก น้ำดีมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กำลังปลูกกล้วย ปลูกต้นไผ่อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมเบียร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามและรับชมจนจบคลิปนะครับขอบคุณครับ
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really